สวัสดีครับพี่น้องคนไทยนะครับ ตรงนี้จะเป็นหม้อหุงข้าวแบบรุ่นใหม่ของประเทศจีนนะครับ ซึ่งหนึ่งเครื่องเนี่ยสามารถทำได้สามอย่างหนึ่งหุงข้าวสองสามารถทำสุกี้ แล้วก็สามารถเป็นทำข้าวที่กำจัด กำจัดน้ำตาลนะครับออกมานะครับ ตรงนี้ใส่ข้าวนะครับ แล้วก็ใส่น้ำเข้าไป เวลาหุงข้าวเสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะสามารถกำจัดน้ำตาลออกจากข้าวนะครับทำให้เวลาเรากินเข้าไปแล้วเนี่ยจะไม่อ้วนอ่านะครับ เพราะฉะนั้นนี่จะมีตัวใหญ่กับตัวเล็กนะครับอ่ามาดูตัวเล็กนี้นะครับอ่าแล้วก็เวลาซื้อตัวนี้เนี่ยมันก็จะแถมอ่าตัว อ่าหมวกอีกอันนึงนะครับเข้าไปนะครับอ่าซึ่งจะมีหลายสีนะครับ แล้วก็สามารถทำโลโก้ได้นะครับโอเค ถ้าพี่น้องคนไทยสนใจเครื่องหุงข้าวรุ่นใหม่ล่าสุดของจีนที่แบบ multifunction นะครับอ่าทำสุกี้ทำข้าวแล้วก็กำจัดน้ำตาลออกจากข้าวนะครับได้นะครับ ก็สามารถติดต่อ Tanutrading ได้ครับ ขอบคุณมากครับ